รายงานข่าวด่วน เครื่องบินส่วนตัวของตระกูลอดุลภักดีเกิดอุบัติเหตุเครื่องตกกระทันหัน มีผู้โดยสาร สิบเจ็ด คน ไม่มีผู้รอดชีวิต มีข้อสันนิษฐานว่าอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากกัปตันดื่มแอลกอฮอล์ก่อนขึ้นเครื่อง และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าจับตามองคือ หลังจากเกิดอุบัติเหตุดังกล่าว คุณชนะมนแห่งตระกูลอดุลภักดี ได้รับเลี้ยงบุตรสาวกำพร้าของนายฉัตรชัยผู้เป็นกัปตัน เกิดการตั้งคำถามของสังคมว่าทำไมต้องรับเลี้ยงลูกของผู้ก่อเหตุโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ มีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงหรือไม่ โปรดติดตามได้ในข่าวช่วงถัดไปค่ะ
นายน้อยครับ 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 นี่เป็นลูกสาวกัปตันฉัตรชัยครับนายน้อย
พี่ชาย
พ่อของเธอตายไปแล้ว ความผิดเขาทั้งหมด เธอต้องเป็นคนชดใช้ และอีกอย่าง เธอไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพี่ชาย เรียกได้แค่ชื่อฉันเท่านั้น เข้าใจไหมฉันถามว่าเข้าใจไหม
คุณพลอย วันนี้ไม่ต้องไปช่วยงานป้าแล้วนะ วันนี้นายน้อยกลับมาแล้ว
อืม อืมชนมนกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่อืมนายน้อยเขาก็ไปต่างประเทศตั้งสามปีแล้วนะ นานๆกลับมาที ยังไงอ่ะคุณพลอยก็ต้องระวังในเรื่องการพูดอะไรหน่อยนะ พยายามอ่ะพูดให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่งั้นน่ะนะ เดี๋ยวมันก็จะเหมือนแบบไปแกว่งเท้าหาเสี้ยนอ่ะถ้าเกิดว่าเราพูดเยอะ
เข้ามาสิ ไม่เจอกันนาน โตขึ้นเยอะเลยนะ อีกไม่กี่วันเธอก็จะครบสิบแปดแล้วใช่ไหม
ใช่
โตขึ้นเยอะเลยนะ
อืมนี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ
นี่พลอย เราไม่ได้เจอกันมาตั้งสามปีแล้วนะ
นายน้อย ได้เวลาอาหารแล้วครับ
โมนา
เป็นอะไรเนี่ยทำไมวันนี้เธอมาสายจัง
ใช่ พอดีวันนี้ฉันตื่นสายอะ โมนา เธอได้เอาของกินมาปะ
ตลอดที่บ้านเขาไม่เลี้ยงเธอเหรอจ๊ะอะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าก็ว่าเธอพลอยพ่อแม่เธออะเขาไม่ค่อยดูแลเธอเลยเนาะเขาไปไหนกันหมดเนี่ย
อืม คือพ่อแม่ฉันไม่อยู่แล้วอะ ตอนนี้ที่บ้านฉันมีแค่ พี่ชายฉันอะ
เอ้าเหรอพี่ชายแท้ๆเธอเลยเหรอแล้วทำไมเขาไม่เห็นดูแลอะไรเธอเลยอะอ้าวหิวก็กินได้แล้ว
น่ากินมากเลยอะ
พลอย
เฮ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมมือเย็นขนาดนี้
อืม ฉันไม่เป็นไรนะ
ไม่ต้องพูดเลย อ่ะ
ขอบคุณนะ
นี่ฉันจะยืนตรงนี้นะจ๊ะเกรงใจกันนิดนึง
บ้า แกก็
โอเค
ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
ท่านประธานชนมน คนที่ท่านพูดถึงคือประกรณ์ ลูกชายคนเล็กของตระกูลพิบูลรักษ์ ท่านน่าจะเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
ผอ.ผมให้เวลาคุณหนึ่งวัน ผมไม่อยากเห็นเขาอยู่ในโรงเรียนนี้ จัดการได้ใช่ไหม
แต่ว่า
ผมจะสนับสนุนให้กับโรงเรียนคุณอีกสิบล้าน แบบเนี้ยไม่มีปัญหาสินะ
ครับครับครับ เดินทางปลอดภัยครับ
ขึ้นรถ มีแฟนแล้วเหรอ
ไม่มีนี่
ไอ้ประกรณ์นั่นน่ะ วันหลังจะไม่โผล่มาอีกแล้วนะ
คุณพูดอะไรอะ คุณทำอะไรอ่ะ
เธอไม่มีสิทธิ์ใส่ของของคนอื่น
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบไง ชีวิตนี้ของเธอ นอกจากที่จะต้องชดใช้ความผิดแล้ว ห้ามมีความรัก ห้ามแต่งงาน ห้ามมีลูก เข้าใจไหม
ขนาดมาสอบซ่อมผู้เธอสองคนยังมาสาย ไป วิ่งสิบรอบ
ครูคะครูไม่เห็นเหรอคะว่าพลอยเขาไม่สบายอยู่อะทำแบบนี้มันจะเกินไปไหมคะ เราฟ้องได้นะ
โมนาอย่าคิดว่าบ้านเธอมีเงินแล้วจะปั้นเรื่องใส่ร้ายคนอื่นได้นะ
โมนะ ไม่ช่างเถอะเพื่อคะแนนเราก็ต้องเราก็ต้องวิ่งอ่ะ
วิ่งสิรออะไร
คุณมาได้ยังไงอ่ะ
มีแต่สร้างปัญหาเยอะ
ครูโรงเรียนนี้นี่กล้าจริงๆ กล้าลงไม้ลงมือกับเด็กนักเรียน ไม่มากไปหน่อยหรอ
ขอโทษครับ ผมไม่ทราบว่าคุณชนะมนกับคุณพลอยรู้จักกัน ถ้าผมทราบว่าทั้งคู่รู้จักกัน ผมคงไม่ทำแบบนี้ครับ
ผอ.ผมจะพูดแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ครูแบบนี้ไม่ควรมีอยู่ในโรงเรียน ผมหวังว่าคุณคงจะเข้าใจที่ผมพูดนะครับ
คุณชนะมนยกโทษให้ผมเถอะครับ ผมไม่อยากตกงาน
เมื่อกี้เขาสั่งลงโทษพวกเธอยังไงนะ
เขาให้วิ่งรอบสนามสิบรอบค่ะ
ดี งั้นนายก็รับบทลงโทษนั้นไป วิ่งรอบสนาม ยี่สิบรอบ ตื่นแล้วเหรอ กินส้มสิ
เออไม่เป็นไรอ่ะ ฉันจะกลับห้องแล้ว
รีบอะไรขนาดนั้น ดูแลตัวเองให้ดีก่อน แล้วค่อยกลับไปก็ได้ เธอดูโทรมจะแย่แล้ว
ฉัน ฉันจะตั้งใจเรียน แล้วฉันจะรีบหางานเราจะได้มีเงินมาใช้หนี้คุณ ฉันรู้สึกขอบคุณคุณมากจริงๆที่เลี้ยงฉันมาตลอดสิบปี รอฉันทำงานแล้ว ฉันจะรีบย้ายออกไป
ฉันจะบอกอะไรเธอให้ชัดๆนะ ชีวิตนี้ของเธอทั้งชีวิตอ่ะ เป็นของฉัน อย่าแม้แต่จะคิดที่จะย้ายออกไป
เวลาที่คุณเห็นฉัน คุณไม่นึกถึงพ่อแม่คุณที่ต้องมาตายเพราะพ่อของฉันบ้างเหรอ คุณจะเก็บฉันไว้แบบนี้ทำไม อะไรที่ฉันติดค้างคุณ ฉันจะคืนให้คุณหมดทุกอย่างเลย
พลอย คุณฟังผมให้ดีนะ อะไรที่คุณติดค้างผมไว้ ทั้งชีวิตนี้ของคุณคุณก็ใช้ไม่หมดหรอก ดูเหมือนว่าฉันจะเมตตากับเธอมากจนเกินไปแล้วนะ ฮะ
ปล่อยนะฉันเจ็บ
ไม่ปล่อย
คุณปล่อยฉัน ขอร้อง คุณอย่าทำแบบนี้
ดูแลตัวเองให้ดีๆเถอะ ฉันปล่อยเธอไปแน่
งั้นก็รีบปล่อยฉันซะสิ ฉันเจ็บ
ฉันไม่ปล่อย
ปล่อย
พวกเธอ ที่นี่เธอทำอะไรกันเนี่ย
พวกเธอพูดคุยตามสบายเลยนะ ฉันมีธุระต้องไปทำ ขอตัวก่อน
ขอบคุณรุ่นพี่ที่ช่วยปกป้องพลอยนะคะ แหม เออว่าแต่พลอยเจ็บท้องเป็นไงบ้างอะ
อืม ตอนนี้ดีขึ้นแล้วอะ
ฉันเป็นห่วงเธอแทบแย่ แต่ว่าเมื่อกี้ที่รุ่นพี่อะพาเธอมาที่ห้องพยาบาลอะเท่ชะมัดเลยอะผู้หญิงทั้งโรงเรียนจ้องหมดเลย เธอนี่มันน่าอิจฉาชะมัด ว่าแต่เธอเองก็ร้ายเหมือนกันนะ รู้จักกันก็ไม่เห็นบอกฉันสักคำเลย
เขา ก็คือพี่ชายของฉันเองนั่นแหละ
โอ้ my god ถามจริง เขาเป็นพี่ชายเธอจริงๆเหรอ แต่ว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนของโรงเรียนเราไม่ใช่เหรอ แล้วก็ยังเป็นผู้ชายในฝันของสาวๆด้วยอ่ะ โห ชีวิตเธอนี่มันน่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
อืม โมนา
หึ
เธอช่วยพาฉันออกไปจากห้องนี้ทีได้ไหมอะ ฉันไม่อยากอยู่แล้วอะ
ได้ดิ เออว่าแต่ทำไมเราต้องออกประตูนี้ด้วยอะทำไมเราไม่ออกประตูใหญ่แก
เออคือที่จริงชนมนไม่ให้ฉันออกมาจากห้องอะแล้วเขาก็ให้คนมาเดินเฝ้าแถวนี้ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปออกประตูหลังกันดีกว่า
โอ้โห พี่ชายแกนี่มันดีจริงๆเลย เฮ้ยนั่นใครอะ
คุณชนมนครับ ให้โอกาสผมสักครั้งหนึ่งเถอะครับ
ระวัง เฮ้ยพลอย
พลอยพลอยเป็นอะไรหรือเปล่าพลอยเป็นใจดีๆไว้นะ
ประธานชนมน ผมส่งคนไปตรวจสอบแล้ว จะต้องมีความอธิบายให้คุณแน่นอนครับ
หุบปาก
นายน้อยครับ ผมจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ แต่มันแกล้งบ้าไม่ยอมรับสารภาพครับ
หมายความว่าไง
มันบอกว่ามันป่วยทางจิตไม่สามารถเอาตัวเข้าคุกได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นส่งขังที่โรงพยาบาลจิตเวชตลอดชีวิต
ครับ
ไปจัดการเดี๋ยวนี้
ได้ครับ
เออ
ถอนหายใจทำไมไม่พอใจในการจัดการของผมเหรอ
แต่ว่าโรงพยาบาลจิตเวชแบบนั้น คนปกติเข้าไปยังเป็นบ้านะครับ
ถ้างั้นทำไงดีล่ะหรือว่าจะให้ผมส่งคุณเข้าไปแทนดี
เออไม่ไม่ไม่ครับ คือความคิดของคุณสมเหตุสมผลแล้วครับ จัดการตามนั้นเถอะครับ
ตอนนี้คนไข้พ้นขีดอันตรายแล้วครับ แต่ยังไม่เฮ้ย
จะกินน้ำเหรอ
ฉันทำเองได้
ฉันบอกให้เธอรออยู่ในห้องพยาบาลไงแล้วออกมาทำไม
ฉัน ฉันแค่ไม่ชอบกลิ่นห้องพยาบาล
ไม่ชอบกลิ่นห้องพยาบาลแต่มารับมีดแทนฉันเนี่ยนะทำไมเธอถึงต่อต้านฉันไม่ชอบที่ฉันทำแบบนี้หรือว่าไม่ชอบฉันเธอเลยเป็นแบบนี้กินให้หมดสวัสดีครับ
ฮัลโหลโมนา ฮัลโหลโมนา
พลอยเธอเป็นยังไงบ้างอะ
ฉันไม่เป็นไรแล้ว
พลอยฉันมีอะไรจะบอกเธออะก่อนเขาจะต้องไปต่างประเทศแล้วนะ
ฮะ ปกรณ์ไปต่างประเทศแล้ว งั้น เขาได้บอกไหม ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่
เธอนี่จริงๆเลยตัวเองเป็นขนาดนี้แล้วอะยังจะห่วงคนอื่นอีกฉันละยอมใจอะเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีงานเลี้ยงส่งปกรณ์เธอ
ฉัน ฉัน ฉันไป
ได้จ้าได้จ้า
พลอย ไม่เจอตั้งนาน สวยเหมือนเดิมเลยนะ
อืม ไม่เจอกันนานจริง
โหประกรณ์นายจัดงานนี้มาก็เพื่อการนี้ใช่ปะ
ถ้าใช่ แล้วจะทำไมหรอ
นี่ทุกคนฉันแนะนำให้รู้จักนี่พลแฟนฉันเอง เนี่ยวันดีๆแบบเนี้ยเราต้องฉลองกันหน่อยนะอ่ะชนหมดแก้วนะจ๊ะ
มาครับ
ปกรณ์
เฮ้ยพลอยเป็นอะไร ไหวปะเนี่ย
ฉัน รู้สึกเวียนหัวมากเลยอะ
นายน้อยครับ ยกเลิกเที่ยวบินเถอะครับ เมื่อคืนนายน้อยก็ทำงานที่บริษัทจนดึก ถ้าไปตอนนี้เนี่ย ร่างกายนายน้อยต้องรับไม่ไหวแน่ๆครับ
ไม่ต้อง กลับรถ ฉันจะกลับบ้าน
ได้ครับ
Flex T V, an exciting world of trending dramas.